จังหวัดที่ เล็กกว่าเรานิดหนึ่ง <laughs> นะคะอีกหนึ่งจังหวัดในวันนี้นะคะอยากจะ เรียนเชิญ ทุกๆท่านไปเที่ยวจังหวัดเล็กๆนะคะจังหวัดหนึ่งซึ่งมีเจ็ดอำเภอแต่ในเจ็ดอำเภอเนี้ยจะต้องบอกว่าเรามีเกจิดัง ทุกอำเภอ นะคะ คำขวัญของเรานะคะบอกว่าพระสมเด็จเกศชโย เราเริ่มจาก พระที่มีชื่อเสียงมากหลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะคะเรามีหลวงพ่อโตหลายวัดด้วยกันนะคะแต่วัดที่ขาดไม่ได้เลยเรื่องลือ ดังกระฉ่อน ทั่วโลกเลย วัดม่วงนะคะอยู่ที่วิเศษชัยชาญนะคะชื่อพระพุทธนวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญนะคะ พระองค์นี้สายมูขาดไม่ได้นะคะ ทุกคนถ้าไปอ่างทอง จะต้องบอกว่า วัดม่วงอยู่ที่ไหน อยู่ตรงไหนของของอ่างทองนะคะ เราจะบอกได้ทันทีว่าวิเศษชัยชาญเมืองแห่งนักรบเมืองแห่งสายมูเมืองแห่งเกจิอาจารย์นะคะ มีหลายวัด เมืองแห่งศิลปะสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะเรามีวัดเขียงนะคะซึ่งมีศิลปะภาพฝาผนัง อันนี้ถ้าหากว่า ทุกท่านไปนะคะเราจะ พาท่านไปเที่ยวในที่ต่างๆเจ็ดอำเภอวันเดียวเที่ยวได้ครบนะคะ พระสมเด็จ เกศชโยเนี่ยอยู่อำเภอชโย นะคะหลวงพ่อโตองค์ใหญ่มีหลายที่ที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้ที่สำคัญก็คือที่ วิเศษชัยชาญวัดม่วง มีที่ ป่าโมกนะคะพระนอนนะคะเราก็เรียกพระนอนองค์นี้ว่าเป็นหลวงพ่อโตนะคะแล้วก็ที่วิเศษชัยชาญมีอีกหนึ่งองค์หลวงพ่อโตเหมือนกันนะคะคือวัดสี่ร้อยถามว่าวัดสี่ร้อยเนี่ยทำไมจึงชื่อว่าสี่ร้อยนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องทางประวัติศาสตร์ขุนรองปลัดชูอยู่แถวแถวมาเสียชีวิตแถวแถวที่ ประจวบคีรีขันธ์นะคะเพราะฉะนั้นเรามีพระนอนองค์ใหญ่ถึงสององค์นะคะที่วัดขุนอินทประมูลและวัดป่าโมกนะคะ ซึ่งในที่วัดขุนอินทร์เนี่ยนะคะเราก็ได้รับคัดเลือกให้เป็น อันซีนของภาคกลางนะคะจะขอเรียนเชิญว่าอยากให้ไปเที่ยวในวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ เจ็ด นะคะ เป็นการ ห่มผ้าพระนอนองค์ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะคะ ขอเชิญทุกท่านไปเที่ยวอ่างทองนะคะเราจะรออย่าให้คนอ่างทองผิดหวังนะคะสวัสดีค่ะ
อะไรฮะคุณพี่